ยาเม็ดตราพระราม ก็หลังจากที่มาเรียได้ทานไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะทุกคนรู้สึกได้เลยว่ามาเรียนอนได้ยาวขึ้นภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะพออายุมากขึ้นก็มักจะหาตัวช่วยนู่นนี่นั่นมาบำรุงร่างกายเยอะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีคอลลาเจนแคลเซียมหรือแม้กระทั่งสมุนไพรเพราะมาเรียเป็นคนหนึ่งนะคะที่นอนไม่ค่อยพอนอนน้อยมากๆเลยตอนนอนดึกก็ตื่นเช้าแต่พอนอนเร็วก็ตื่นเช้าเกินค่ะทุกคนนอนไม่เคยถึง8ชั่วโมงเลยได้แค่4หรือ5หรือ6ชั่วโมงประมาณนี้เองค่ะและอันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับมาเรียเลยล่ะค่ะเพราะพอนอนไม่พอภูมิคุ้มกันมาเรียก็ไม่แข็งแรงและพอภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงมาเรียก็จะมีผดขึ้นตามแขนตามขาเต็มไปหมดเลยคุณหมอนะคะก็แนะนำให้ออกกำลังกายบ้างพักผ่อนให้เพียงพอเรื่องออกกำลังกายก็พอทำได้อยู่บ้างนะคะแต่พักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยมาเรียทำไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนจนกระทั่งมาเรียได้มาเจอเจ้าตัวนี้ค่ะยาเม็ดตราพระราม ตัวนี้นะคะเป็นตำนานสุดยอดสมุนไพรจีน500 ปีตำรับของราชวงศ์เลยนะคะไป search หาข้อมูลกันได้เลยนะคะสมุนไพรจีนตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยซึ่งสรรพคุณของเขาเนี่ยหลักๆเลยก็คือบำรุงร่างกายบำรุงสมองบำรุงเลือดปอดหัวใจและกระดูกค่ะขับสารพิษสารเคมีที่ตกค้างในตับขับลมในกระเพาะปรับสมดุลในระบบขับถ่ายปรับสมดุลหยินหยางแก้หอบหืดและที่มาเรียชอบมากๆเลยนะคะทุกคนตัวนี้เขาช่วยสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยค่ะเพราะว่าหลังจากที่มาเรียได้ทานไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะทุกคนรู้สึกได้เลยว่ามาเรียนอนได้ยาวขึ้นนอนเต็มอิ่มพักผ่อนได้เต็มที่เหมือนร่างกายได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงขึ้นทำให้พวกผดผื่นภูมิแพ้ต่างๆก็ไม่กลับมาเป็นอีกค่ะสมุนไพรจีนหรือยาเม็ดตราพระรามตัวนี้นะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยที่จะช่วยบำรุงร่างกายหรือปรับสมดุลร่างกายให้ดียิ่งขึ้นสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาสุขภาพต่างๆหรือไม่มีแต่อยากจะบำรุงร่างกายให้แข็งแรงสมดุลมากยิ่งขึ้นมาเรียคิดว่ายาเม็ดตราพระรามตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยล่ะค่ะ